สวัสดีครับ ยางรถจักรยานของใครที่มีอาการจุกขาดบ่อยครับ เนี่ยมันรั่วตามจุกแบบนี้ เปลี่ยนไปเส้นแล้วเส้นเล่า พอเจอกับคนที่ไม่ค่อยเติมลมเนี่ย มันจะมีปัญหาไอ้ตรงหัวจุกเนี่ยมันชอบขาดบ่อย แต่ถ้าหากใครที่เติมลมบ่อยๆ มักจะมีปัญหา ตรง ถ้ามันรั่วนะ มันก็จะรั่ว แบบ คือสามารถปะได้อะแต่ถ้าหากใครที่ชอบ ไม่เติมลม ปัญหายางรั่วบ่อย ก็จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะไอตัวจักรยานเนี่ยมันไม่มี ตัวกัน ขอบจุกเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์เพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดปัญหา หัวจุก มันขาดบ่อย การแก้ปัญหาจะทำอย่างไรเมื่อเขาไม่มีไอตัวกันขอบจุกมาให้ ให้เราเนี่ยไปนำไอตัวกันขอบจุกของรถจักรยานยนต์ของยางมอไซค์รถจักรยานยนต์เนี่ยเอามาใส่แทนกันเลยครับ แบบนี้เลยนะมันก็จะช่วย save นะครับช่วยป้องกันตัวขอบจุกตรงนี้ ยิ่งเรา ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะช่วยแล้วก็จะยืดอายุการใช้งาน ให้กับตัวยางใน ทีนี้เมื่อเราขี่ยางอ่อน โอกาสที่ หัวจุกเนี่ยมันจะรั่วเร็วเหมือนกับตรงนี้เนี่ยมันจะขาดออกเร็วเหมือนตรงนี้ มันก็น้อยลงนะครับ มันก็น้อยลงก็ช่วย save ไปในระดับหนึ่งครับ เนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็เอาตัวน็อตเนี่ย ขันเข้าไปครับ ขันพอตึงๆก็พอครับใช้มือขันก็พอไม่ต้องอันนั้นนะ นี่เป็นปัญหาหลักๆเลย ยิ่งเป็นยางจักรยานเนี่ยมันอันนี้อยู่แล้วนะครับ มันยิ่งขาดเร็วอยู่แล้วพวกหัวจุกเนี่ย ถ้าหากมันไม่มีตัวป้องกันแบบนี้ มันยิ่งจะทำให้มันขาดเร็วนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็นำไปประกอบได้เลยนะครับปัญหา อาการ จุบยางมันขาดเร็ว มันก็จะลดลงนะครับลดลงสามารถนำไป ประยุกต์ DIY ใส่ได้นะครับ